นายดิษฐร วัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอทุ่งหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดแก่ราษฎรห้าตำบลที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยซ้ำซ้อนขณะนี้เริ่มเกิดน้ำหลากล้นจากลำน้ำชีเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรไปแล้วกว่า ห้าพัน ไร่ผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้มอบสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดแก่ราษฎรในสี่ตำบลของอำเภอเสลภูมิที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยต่อเนื่องทุกปีเนื่องจากอยู่ติดกับลำน้ำยางและลำน้ำชี นายพรอุดมพงษ์ที่ปรึกษามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้นำสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยณวัดบ้านโพนงามอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องจากน้ำในลำน้ำเปล่าและลำน้ำชีเอ่อเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวกำลังตั้งท้องออกรวงในพื้นที่ สิบสาม หมู่บ้านของตำบลดงลิงตำบลเจ้าท่าและตำบลธัญญาจำนวน เจ็ดพัน ไร่และขณะนี้น้ำยังคงเอ่อท่วมสูง ที่จังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชิญสิ่งของพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้กับตำรวจตระเวนชายแดนไว้ช่วยเหลือประชาชนไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยซึ่งอพยพไปอยู่บริเวณข้างสำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบสร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างมากพร้อมกับร่วมถวายพระพรให้ทรงหายประชวรในเร็ววัน